อันนี้ B บวกเหรอ ไม่มี A บวกเหรอ
แซ่บ
อร่อยไหมลูก
เทียบเลยนะกูได้ซื้อมา ไม่ใช่นะ
ตาเรียกโนจะเอาทุเรียนใส่บาตร แต่ว่าโนจะใส่ให้พระไหม หรือว่าโนจะยึกยักเอาเอง ทำ ซื้ออะไรครับ
ดูเรียน
ทุเรียน
ไม่ฝั่งนะหนู
กับเอ้ย นาโนตัวเดียวจากคุณแม่
คุณแม่ดีอ่ะ
เดียว เราจะมาซื้อทุเรียนที่ โคราช แต่มันคือทุเรียน
ซึ่งเป็นทุเรียน
ภูเขาไฟ
ขอไฟ
ศรีสะเกษ
จะขายกิโลละ
กิโลละ249วินี่ลูกนี้สวยอันนี้สุกยัง
เขาบอกว่าทุเรียนดิบ เขาบอกว่าทุเรียนเรื่องให้ดีต้องขูดมันจะไม่แข็ง
มั่ว
จริง
ทุเรียนเยอะมากเลย โซ่ อันนี้เล็กดี เหมือนของที่เราเอาไปเลย โอ้มันมีเยอะมากเลยนะครับทุเรียน มาแวะซื้อตรงโคราชนะครับ ตรงปากช่อง น่าอร่อย อ้าว เดี๋ยวคุณจะเอาทุเรียนได้
ไม่เอา
ไปฝากโน เดี๋ยวเราจะซื้ออย่างนี้ไปให้โนเลยนะ อันนี้ B บวกเหรอ ไม่มี A บวกเหรอ สีมันสวยมากเลยนะ เอาไปฝากนาโน400น่าจะประมาณ4อันนี่แหละมั้ง5อัน6อัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปอันนี้เป็นของเราหมดแล้วไปเลย
มาแล้วมาแล้วมา แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ป้าเขาถามว่า ช้างกินได้เหรอเขากลัวเอาไปป้อนช้างเขาใหญ่ ก็เลยว่าไม่ช้างผมเองเลย
แต่นี้มันยังแข็งๆอยู่
ช้างผมมีแฟนคลับด้วย
อันนี้ได้นะ
มาเป็น 3,000 นะครับเอาไปฝากโน ไปกลับไปป้อนโนให้ดูนะ
ไม่แม่บอกแบ่งทุกเชือก
เอาตัวเชือกก็นั่นแหละจะป้อนเชือก แล้วคุณต้องกินเกรดเอหรอก มีคนงอแงแล้วพี่น้องมีเอาเกรดอะไร บอกมา มีเด็กมาใส่บาตรแล้วครับ พร้อมกับทุเรียนวันนี้ จะกินทุเรียนนะครับ หนูจะกินทุเรียนทำไมวันนี้อ้นตื่นเช้าอ้น ทำไมตื่นเช้าวะวันนี้ ฮะ ทุ่งตอนไหน
เดี๋ยวมี
ตั้งข้าวเลย
ให้ทิปพี่อ้นไง
อ๋อที่พี่อ้น
ให้พี่อ้น อันนี้ของหนู
หนูได้กินน้อยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ใส่บัตรก่อน
เด็กกินทุเรียน คือเอากินตอนถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปกินตอนไลฟ์ก็ได้
ไม่เดี๋ยวจะให้ถือไปแบ่งเพื่อนๆด้วยไง แม่บอก
ถึงพี่แซมไหม เขาบอกว่าทุเรียนฉีกไก่ฉีกไก่ ไก่ฉีกอะไรงง อารมณ์ประมาณว่าฉีกเนื้อไก่อะ เอาวันนี้แล้วเขาเสียหน่อย จ้าเด้อจ้าหน่อย ตาเรียก เห็นตาไหม เด็กหญิงโนโน พระมาแล้วครับพระมาแล้ว โนจะเอาทุเรียนใส่บาตร แต่ว่าโนจะใส่ให้พระไหม หรือว่าโนจะยึกยักเอาเอง บอก ขอฉันแทนพระได้ไหม หอมจังเลย หอมจังเลย
กรวดน้ำเร็ว
คุณแม่เตือนด้วยนะครับ ทุเรียนให้โนใส่บาตร
สาธุยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตเตนังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะตมณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันจันติอายุวันโนสุขัง พะลั
สาธุ
ง
เก่งจังเลย
เอาโซ่เอาให้โนกินอีกหน่อย
เอฟ อะไรที่โนมาเป็นที่
อะไรนะทางแก
เอ
เอาโนกินทุเรียนเลยโน
จาก ป้อนเลย ทุเรียนของ ทุเรียนของหนู
มาป้อนเลยเดี๋ยวโนจะไปเดินเล่นอีก โอ้ยหิวแรงด้วย หิวแรงด้วย
ทุเรียนของหนู
กินได้ไหม
ให้พี่อ้นกินหน่อยแบ่งกัน แซ่บ ดูกระตา เอาไปแบ่งพี่ๆด้วยนะ แซ่บ
อร่อยไหมลูก
เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณได้ของเรา ไม่ใช่น้อยๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็มีอือ
แซ่ บ
มันหนึบแล้วก็ขอบคุณแม่เดือน อันนี้อะไร
โยกหัวกันโยก โยกดีๆโยกหัวกัน โยกดีๆโยกหัวกันลูก นี่จดพอแห้งแล้วทุเรียน ตาไม่เห็นจุทุเรียนแล้วลูกใจเย็น
ถือถ่ายเอาไว้ทำปกเลยนะคะ ถือถ่ายไว้ทำปกไหม